ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ พอดีเส้นผ่านมาพอดีเลยนะคะ
สวัสดีทุกท่านครับผม ตอนนี้เราถึงที่
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
ก็ตามคาดการณ์นะว่าเราจะถึงสุรินทร์ประมาณสักนะบ่ายสองเนาะ
บ่ายสอง
นะแต่ว่า
ค่ะ
เราจะแวะนะ
ค่ะ
เมืองร้อยเอ็ดก่อนนะครับ
โอ้โห
เรามองเห็นแล้วตอนนี้
อุ้ยอะไรอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
โอ้โห
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอวดก่อนอวดก่อนพวงมาลัยใหม่
โอ้ อะ
นวดมือด้วยหอโหวต
หอโหวตร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดหรือว่าหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอ้ โอ้อลังการมากเลยทุกคนเราเคยเห็นแต่ในคลิปเสือพาไปฮะ
ครับ
วันนี้เราได้มาดูของจริง ไอเราก็นึกว่าแต่อยู่ไกลเนาะ
อยู่กลางเมืองร้อยเอ็ดเลย
โอ้
แต่เวลากลับสุรินทร์จริงๆแล้วมันจะไม่ผ่านมันจะไปนอกเมืองมันจะได้รถไม่รถติด
เออ เออ
แต่วันนี้เราก็อยากจะให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปถึงสถานที่นะ
เอฟ ซี ได้เห็น
นะเดี๋ยวเราก็จะได้
บรรยากาศ
ถ่ายภาพแบบ แจมๆให้ดูเลยเห็นบอกว่าชั้นบนนี่มีกี่ชั้นนะเสือ
รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีเดี๋ยวนะ สามสิบแปดชั้นหรืออะไรนี่แหละ
โอ้โห
อ่า แล้วก็จะมีเห็นไหมเห็นไหมชั้นกระจกเห็นไหม
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจะมีชั้นกระจกอยู่ห้าชั้นอ่า
เห็นแล้วเห็นแล้วใสๆน่ะ
อ่านั่นแหละ
เวียน ใช้ทางออกที่สอง
อืม
แล้ววิ่งต่อไปบนถนนหมายเลขสองศูนย์สี่สาม
อืมอ่ะเดี๋ยวเรารอติดตามชมนะ
มันจะมีชั้นกระจกให้ชมวิวข้างบนเสียตังค์หกสิบบาทขึ้นไปดู
ใกล้ๆ อื ม อืมอ่ะเดี๋ยวรอก่อน โอ้เรากำลังจะไปหาแล้ว ว้าวโอ้โหมี
เออมุมนี้สวยเนาะ
ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยราชการดำเนิน
แม่น้ำด้วย อืม นู่นนะคะ เหมือน เป่าแคนเลยนะทุกคน เหมือนแคนบ้องใหญ่เลย ตอนนี้เราเจอวงเวียนแคนแล้ว เป็นสัญลักษณ์นะ
อ๋อรู้แล้วเขาเรียกโบสถ์เพราะโบสถ์มันเป็นทรงกลมถ้าแคนมันจะเป็นทรงแบนอ๋อ
อืม เออนี่นะ
รู้ความหมายแล้วนะฮะ
โอ้สวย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 
คือแคนเนี่ยมันจะเป็นทรงแบนใช่ไหมโบสถ์มันจะเป็นทรง
เพิร์น โอ้ โอ้สวยมากเลยหัวกระท้องฟ้าสีฟ้า ว้าว โอ้โห งามอีหลี
เก่งนะคนออกแบบเนาะ
เออ มุ้ย ดูนะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะออกแบบได้ขนาดนี้ทุกคน โอ้โห โอ้ถ้าขึ้นไปเนี่ยโอ้ยดู โอ้สวยมากเลยเนี่ยนี่นะ เฮ้ย
นั่นแหละชั้นที่เป็นกระจกนั่นแหละจะเป็นจุดชมวิวแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุด
สวยสวยสวย สวยสวย โอ้โหดูนะฮะ สวยมากสวยจริงๆเลยนะทุกคน เอิญถ่ายยัง โอ้ย โอ้ งาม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  โอ้ สุดยอด เดี๋ยวเราซูมข้างบนเลยนะ เราซูมไปข้างบนเลยตึก นี่โอ้โห ทะลุกระจกเลยครับพี่น้อง ถึงแม้เราไม่ได้ขึ้นไปนะแต่เราก็ซูมกันขนาดนี้กันเลยทีเดียว ตอนนี้เรามาถึงบึงพลาชัยฟาง ฟางดูบึงพลาชัยลูก
ฟังไม่สนแล้ว
นี่ไง
ฟังไม่สนแล้ว
สมัยแต่ก่อนแม่ก็เคยมาอยู่ที่ร้อยเอ็ด อืม
อ๋อแม่เคยมาอยู่เหรอ
ก็มาอยู่สถานธรรม
ก็ขี่เป็ด
ตอนนี้เราก็มาถึงบึงพลาชัยแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปดูที่บึงพลาชัยโอ้โห นานมากเลยนะฮะโอ้โหบรรยากาศลมเย็นสบายมากเลยโอ้โหพี่น้อง นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่บึงพลาชัยนะฮะ โอ้ยลมสบายมากเลยโอ้โหมีการปั่นเป็ดด้วยพี่น้อง ปั่นเป็ดปั่นเป็ดโอ้โหสวยงามมากเลย โอ้ยโอ้ยไปปั่นเป็ดปั่นเป็ด โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยเสือไปแล้วเสือวิ่งไปแล้วโอ้ยมีนกด้วยนกเยอะมากเลย โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยดูทุกคน พอดีทางผ่านพอดีเลยนะคะก็เลยแวะ โอ้สวยงามมากเลยนะฮะ นี่นะคะบึงพลาชัยจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะมีการปั่นแบบ จักรยานเป็ดน้ำในน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะสมัยแต่ก่อนเราก็เคยนะคะมา อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะครั้งหนึ่ง นะตอนนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะสวยงามมากเอาเสือเสือตื่นเต้นกับนกบ่อเสือนั่น
ไม่มันจะไปปั่นเป็ด
โอ้โห โอ้ปลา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 โอ้มีปลาด้วยปลาเยอะเลย
นี่ไงอาหารปลา
โอ้ยก็ให้อาหารปลานู่นไง
ฟังไหม
โอ้ดูดูดูปลาเยอะมาก ปลาเยอะมาก
ปั่นเป็ดปั่น
ลูกสาวลูกสาวเรา โอ้ยนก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 บินนกบินนกบิน นะอ่ะก็พา เอฟ ซี มาเยี่ยมชมภาพบรรยากาศนะนะที่บึงพลาชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะทุกคน เนาะแล้วก็จะมาดูหอนี้ด้วยนี่อยู่ตรงนี้เองนะคะนี่ ว้าวสูงมากเลยนะทุกคน นี่ค่ะสูงจริงๆเลย นี่ค่ะโอ้โห นี่ นะแต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะฮะเราอยู่ดูข้างนอกนะแล้วก็ วันนี้รู้สึกว่าจะลมเย็นมากเลยนะทุกคน นะลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ หนูนะคะก็ช่วงเข้าช่วงปีใหม่พอดีเนาะ นะคะ โอ้หนูนะก็ให้อาหารปลาด้วยนะฮะจ้ะ เนี่ยอาหารปลา นู่นเอาเสือพาไปไปไหนแล้วเสือพาไปไปดูปลาแล้ว นู่นนะคะ อืมถ้าตกลงไปนี่ปลาล้วนๆเลยพี่น้อง นะปลาเยอะมากเลยนะทุกคนคือชอบอะไรคะชอบบรรยากาศ นะเพราะว่าเขามีสะมีสะพานมีอะไรข้ามนะคะอ่าแล้วก็มีเป็ดนะโอ้ลมแรงมากเลย เอฟ ซี โอ้เรากลัวเรากลัวโทรศัพท์หล่นลงน้ำอะต้องถอยออกก่อน นี่ค่ะเป็ดนะเป็ดอืม บรรยากาศสวยมากเลยนะ เนี่ย อ่านักท่องเที่ยวก็ชอบเนาะนะแบบแนวแบบน้ำน้ำธรรมชาตินะคะมี อาหารปลาน้องฟางให้อาหารปลานะ อ้าวนะ
ไม่ได้ปล่อยไหม
เสือเสือบอกว่าอะไรนะ คน นี่นะคะว้าวสวยสวยสวย อืม
ปลากินด้วยนะฮะ
โอ้ โอ้ นี่ไงโอ้ยนกนกมาด้วยนกมาด้วย เออ
ปลาทั้งนกทั้งเสือเอากิน
<laughs>
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
โอ้โหภาพสวยมากภาพสวยมาก โอ้โหดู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  ดูนะ
อร่อยอร่อย
เออ
ดูแล้วว่าทำไมนกกับปลาติดใจเอ้า
เออ
เอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
ให้ไหมลูก
เป็นช่วงเสือเป
ให้อาหารปลาไหมไปไปเอาตังค์ไปซื้อเอา
ยี่สิบบาทขนมปังยี่สิบบาท
ไปไปซื้อไป ดูแลกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ
เลยถอยหลังนิดนึงน้าจะจะจะบิน
อืม โอ้
น้าจะบินเหมือนนก
วิวสวยมากเลยวิวสวยมาก นี่ค่ะ เออนะคะให้อาหารปลาให้อาหารนกแล้วก็ให้อาหารตัวเองด้วยนะคะ
อันนี้เราเก็บไปกินที่บ้าน
ว้ายให้ให้เขากินให้หมดเลยแหมมีการพกไปเก็บไว้กินที่บ้านอีก
สอง
ซ้ำ
สาม
เฮ้ย โอ้ <laughs> โอ้สวยมากสวยมากสวยมากวิวนี้สวยมากเลย
ไหนสวยไหมสวยไหม
โอ้โห สวยจริงๆเฟิร์นเฟิร์นไปไปให้อาหาร
ไปให้ตัวอื่นบ้าง ไปให้ตัวอื่นบ้าง
ไปให้อาหารทำบุญทำบุญให้อาหารปลากับน้องเร็ว
อุ้ยไปจุดอื่น
มองไปข้างหลังนะฮะคุณผู้ชม
ถ่ายถ่ายให้พี่ก่อน ถ่ายให้พี่พี่เฟิร์นหน่อย ให้พี่เฟิร์นปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ตัวเอง
ประมาณหนึ่งกิโลกว่า นู่นคือเรือเป็ดนะคุณผู้ชม
อธิษฐานด้วยด้วยลูกไป ให้น้องเฟิร์นปล่อยปลาเนาะ
อุ้ยปลาอะไรวะ
อืม อืมอ่ะปลาลูกไปปล่อยปลาลูกไปส่วนน้องฟางทำอะไรลูกมา
ปลาอะไร
อ่ะถ่ายคู่กันปล่อยถ่ายถ่ายคู่กันก่อนถ่ายคู่กันไปนู่นเอออ่ะหันมาลูกหันมา
อันนี้ให้อาหาร
อันนี้ก็น้องฟางก็จะให้อาหารปลา ปลาลูกปลาอ่ะไปเฟิร์นไปอธิษฐานนะลูกเด้อ อ่ะอธิษฐานนะลูกปล่อย เห็นไหมปลามารอแล้วปลามารอแล้วลูกปลามารอแล้วปลาเยอะมากเลย
อยากกิน
เอฟ ซี นู่นโอ้โห เยอะมากเยอะมากเลยนะ เอฟ ซี เอ้ย นะคะ อ่ะอ่ะ สาธุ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 ค่ะ อ่านะ อ่ะถือว่ามาทำบุญปีใหม่เนาะ เออเออเอออ่ะไปแล้วปล่อยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วใส่เยอะๆเลยใส่เยอะๆเลยลูก เออใส่เยอะๆเลย อือหือนี่นะคะ เอฟ ซี อ่าเป็นเขาเรียกว่า
อ้ว
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย เอฟ ซี ตัวใหญ่มากอ่ะปล่อยแล้วปล่อยแล้วไปแล้วปล่อยแล้วไปแล้วไปเด้อไปสู่สิ่งที่ดีๆเด้อปลาเด้อตัวใหญ่เด้อ
ไป
อืม
อ่า
นะคะ
เอาหน้าเสือไปไหนอะ
สี่โอ้ลมแรงมากเลยลมแรงมากเลยลมแรงมากเลยทุกคนอ่ะน้องฟางหันมาลูก หันมาลมแรงมากเลย นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนดูนะคะโอ้โหดูบรรยากาศสวยงามมากเลยโอ้ ดูลม <laughs> โอ้ยลม โอ้ดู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 นะ เออ <laughs> โอ้โหปลาเยอะมากเลย
ไม่เปิดสภาไปกินเรือเป็ดไหม
อ่ะ ขี่ไหมปั่นเป็ดไหมลูกปั่นเป็ดไหม โอ้โห นี่ค่ะหอก็อยู่ตรงนี้เองนะถ่ายตรงนี้ก็เห็นนะ เอฟ ซี เนาะอย่าไม่ต้องไปเดินไปถึงนู่นหรอก นี่ฮะ
นั่นไงคนก็เดินชมวิวอยู่ข้างบนเห็นไหม
เออฮะ
นู่นแม่มองเห็นคนในตู้
เฮ็ดโอ้โห ซูมได้ไงเนี่ยโอ้มืดมืดทางนี้มืดมันย้อนแสงมันย้อนแสง
ออกไปย้อนแสง
เออเอา สวยโอ้ตัวใหญ่มากอุ้ย โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ น้องปลาเห็นตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวนี้น่ากลัว
เร็วๆให้ตัวใหญ่แล้วเร็วให้ตัวใหญ่แล้วลูก
ตัวใหญ่หาย
เร็วๆเร็วโยนลงไปโยนลงไป เอาเอาใครใครจะโอ้ตัวไหนจะมากินตัวไหนจะมากิน
โอ้ ไอตัวใหญ่ๆน่าจะเกินสามสี่กิโลเนาะ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่าตื่นเต้นนะฮะจ้ะนะน้องลูกลูกสาวตื่นเต้นมากนะเมื่อกี้น้องฟังก็อ้วกนะนะอาเจียนนะฮะเมารถนะฮะ เอฟ ซี ก็กินยาแล้วนะคะจ้ะนะพอดีกินข้าวกินอะไรแล้วขึ้นรถมันก็เลยอาเจียนเนาะ อะ เออเออสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ